ต่อจากความเดิมในตอนที่แล้วฝ่ายซอฮเยลีเนี่ยได้ปล่อยให้คนไข้ที่ถูกกักตัวออกมาจากโรงพยาบาลทำให้ยูริต้ากับจีซังต้องรีบวิ่งวุ่นตามหาคนไข้ไปทั่วจนกระทั่งคนไข้นะครับถูกชายชุดดำที่เป็นลูกน้องของอีแจอุกทำร้ายแล้วก็ผลักไปให้ถูกรถชนเต็มๆจีซังที่วิ่งมาเห็นพอดีก็เลยรีบพุ่งตัวเข้าไปช่วยเอาไว้แล้วก็ถูกรถชนเข้าเต็มๆแทนครับก่อนที่เขาเนี่ยจะลุกขึ้นยืนก่อนจะกลายร่างเป็นแวมไพร์แต่แล้วฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็ได้มาเห็นจีซังในร่างของแวมไพร์เข้าพอดีและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมเนี่ยก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description และก็ด้านบนให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมเนี่ยก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Blood ใน EP ที่ 9 และ 10 ได้เลยครับ ต่อจากความเดิมในตอนที่แล้วเมื่อยูริต้าเนี่ยเห็นร่างแวมไพร์ของจีซังเข้าเธอเนี่ยก็ยืนช็อกกับภาพที่เห็นไปสักพักพร้อมกับตั้งคำถามมากมายที่อยู่ในหัวและไม่นานนักจีซังเนี่ยก็ได้ควบคุมสติแล้วก็พยุงคนไข้กลับเข้าไปในโรงพยาบาลและฝ่ายยูริต้าที่เห็นแบบนั้นเธอเนี่ยก็รีบวิ่งตามหลังจีซังไปพร้อมกับทำตัวปกติเหมือนเดิม และหลังจากนั้นหน่วยรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลก็ได้รีบวิ่งเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกล่าวคำขอโทษและจะพาคนไข้เนี่ยไปที่ห้องพักต่อแต่ฝ่ายจีซังเนี่ยก็ไม่ยอมส่งคนไข้ให้เพราะเขาเนี่ยต้องการพาคนไข้ไปห้องพักด้วยตัวของตัวเอง และพอเหตุนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้จีซังกับหน่วยรักษาความปลอดภัยเถียงกันยกใหญ่ถึงขั้นจะใช้กำลังกันและฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็เลยห้ามจีซังเอาไว้และหน่วยรักษาความปลอดภัยก็ได้พาตัวคนไข้เดินจากไปในทันทีก่อนที่ฝ่ายจีซังเนี่ยจะโมโหยูริต้าครับที่เข้ามาห้ามเขาเอาไว้เธอเนี่ยก็เลยบอกจีซังว่า ฉันรู้ว่าคนไข้มีอาการผิดปกติแต่จะมีเรื่องชกต่อยกันแบบนี้ไม่ได้ฉันเนี่ยกำลังคิดหาทางออกอื่นอยู่ พอพูดจบเธอเนี่ยก็เดินจากจีซังไปก่อนจะทรุดตัวนั่งลงกับพื้นเพียงลำพังพลางคิดถึงสิ่งที่เธอได้เห็นมาก่อนหน้านี้ครับ ส่วนทางฝั่งของจีซังเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าที่เลอะเทอะเลือดออกแล้วก็ตรงไปหาหัวหน้าจองจีแทเพื่อพูดคุยเรื่องรูปถ่ายสุสานในโคเชเนียกันต่อและหัวหน้าจองเนี่ยก็ได้บอกกับจีซังถึงเรื่องที่เขาเจอรูปถ่ายพวกนี้ในฐานข้อมูลลับเข้ารหัสโดยบังเอิญก็เลยบันทึกเอาไว้แล้วก็สืบหาข้อมูลเรื่อยมาทำให้ฝ่ายจีซังเนี่ยเตือนหัวหน้าจองด้วยความเป็นห่วงว่า อย่าทำเรื่องนี้ต่อเลยนะครับเพราะมันเนี่ยอาจจะมีอันตรายได้ และทางด้านของอีแจอุกเขาเนี่ยก็โกรธลูกน้องของเขามากที่ทำพลาดในเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้แต่เขาเนี่ยก็ให้อภัยพร้อมกับขู่ลูกน้องด้วยการบีบกระดูกที่ไหล่ของลูกน้องจนร้าวเป็นการเตือนว่าหากมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกคงไม่ได้ตายดีแน่ๆและต่อจากนั้นหลังจากที่จีซังเนี่ยได้กลับมาถึงบ้านแล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องที่คุยกับหัวหน้าจองจีแทให้ฮยอนอูฟังทั้งคู่เนี่ยก็เลยคิดว่าจะจับตาดูหัวหน้าจองกันต่อไปเพราะหัวหน้าจองเนี่ยก็คงไม่เลิกล้มสืบเรื่องนี้ไปง่ายๆส่วนเรื่องคนไข้ที่วอร์ดรักษาฟรีทั้งเคสก่อนหน้าและเคสนี้มันเนี่ยก็ไม่เหมือนอุบัติเหตุเลยแต่เหมือนมีคนจงใจทำขึ้นมากกว่า และไม่นานนักฝ่ายฮยอนอูเนี่ยก็ให้จีซังดูผลวิเคราะห์เลือดที่ได้รับมาจากอีแจอุกครับซึ่งผลที่ได้เนี่ยก็คือสารที่อยู่ในเลือดเป็นของเด็กซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมายเป็นอย่างมากแต่ที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยต้องกินเลือดเด็กอาจเป็นเพราะไม่มีสารเจือปนที่อาจส่งผลอันตรายต่อร่างกายคนกินนั่นเองทำให้จีซังนะครับเทเลือดที่ได้จากอีแจอุกทิ้งลงอ่างล้างมือไปทันที ตัดมาในรุ่งเช้าวันต่อมาในวันนี้เนี่ยยูริต้าก็มาทำงานที่โรงพยาบาลทั้งที่ตัวเองเนี่ยป่วยหนักอยู่เพราะวันนี้นะครับมีเคสผ่าตัดคนไข้ของจีซังทำให้จีซังที่เห็นยูริต้าป่วยเขาเนี่ยก็เป็นห่วงเธออยู่ห่างๆครับ ส่วนทางด้านของคนไข้คู่สามีภรรยาสามีที่เป็นคนไข้เนี่ยก็แสดงอาการล่อแร่เข้าไปทุกที่ทุกที่และฝ่ายลูกสาวของคนไข้ที่เห็นพ่อตัวเองเนี่ยใกล้จะจากไปแล้วเธอเนี่ยก็นั่งร้องไห้เงียบๆที่ล็อบบี้อยู่คนเดียวครับแล้วจู่ๆหมอมินแพทย์ฝึกหัดที่จีซังเนี่ยเป็นคนรับเข้ามาทำงานก่อนหน้านี้ก็ได้เดินเข้าไปปลอบเธอ และลูกสาวของคนไข้เนี่ยก็เลยขอร้องหมอมินให้ทำอะไรบางอย่างให้ครับ และในขณะนั้นเองคนไข้ที่วอร์ดรักษาฟรีก็เริ่มมีอาการหูแว่วกันหลายสิบคนพร้อมๆกันทำให้พยาบาลในวอร์ดเตรียมจะรายงานเรื่องนี้ให้แพทย์เจ้าของไข้ได้รับรู้แต่ซอฮเยลีเนี่ยก็เข้ามาขวางเอาไว้ไม่ให้พยาบาลเนี่ยโทรแจ้งแพทย์คนอื่นๆโดยเด็ดขาด และหลังจากนั้นไม่นานนักทั้งฝั่งของจีซังเนี่ยก็ได้เปิดประชุมขึ้นเพื่ออธิบายเรื่องที่เขาเนี่ยผ่าตัดไม่ได้เป็นเพราะอาการตื่นตระหนกที่มีมาตั้งแต่ทำงานแพทย์อาสาในโคเชเนียซึ่งเขาเนี่ยน่าจะหายในอีกเดือน2เดือนข้างหน้าและที่เขานะครับเปิดประชุมเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้เคสผ่าตัดของเขาต้องให้ยูริต้าเนี่ยทำเพียงคนเดียวฝ่ายหัวหน้าอูเนี่ยก็เลยพูดจูงใจให้แพทย์คนอื่นๆช่วยเคสผ่าตัดของจีซังจนสำเร็จ และเมื่อจบการประชุมอีแจอุกเนี่ยก็มาดักรอคุยกับจีซังที่หน้าห้องพักเพื่อถามจีซังว่า คุณคิดว่าการกระหายเลือดเนี่ยจะหายไปภายในเดือน2เดือนหรอ ฝ่ายจีซังนะครับก็เลยตอบอีแจอุกกลับไปว่า ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมเนี่ยก็ไม่อยากกินเลือดเด็กเพราะมันเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะงั้นเนี่ยอย่าดึงผมเข้าไปเอี่ยวด้วย พอพูดจบจีซังเนี่ยก็เดินเข้าห้องพักไปทันที และทางด้านของรองผอ.ในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้เปิดซองจดหมายออกและในนั้นก็มีข้อมูลของอีแจอุกอยู่เต็มไปหมดแต่ก็ไม่มีเรื่องผิดกฎหมายอะไรเลยทำให้เธอเนี่ยโทรไปหาบรรณาธิการเพื่อนัดเวลาออกข่าวเป็นเวลาพรุ่งนี้โดยเร็วที่สุดครับ และระหว่างนั้นเองทั้งฝั่งของยูริต้าเธอเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปในวอร์ดรักษาฟรีแต่เธอเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกีดกันเอาไว้จนกระทั่งอีแจอุกเนี่ยเดินเข้ามาหายูริต้าแล้วก็พาเธอไปพบกับคนไข้ที่จีซังเนี่ยช่วยไว้ได้ทันแต่ปรากฏว่าคนไข้มีไข้สูงถึง40องศาหรือก็คือเป็นอาการเริ่มแรกของการติดเชื้อทำให้ยูริต้าเนี่ยสงสัยอีแจอุกเป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นจะตัดภาพไปที่ทางด้านของหัวหน้าจองจีแทกับเพื่อนสนิทของยูริต้าทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่สืบเรื่องราวจากรูปถ่ายสุสานลับในโคเชเนียแล้วก็ได้ผลสรุปออกมาว่าคนที่ค้นพบสุสานลับแห่งนี้เกิดมาจากความสนใจจากเรื่องบอกเล่าของคนในท้องถิ่นที่เริ่มจากโครงกระดูกครับจนได้ทำการวิจัยไวรัสอะไรสักอย่างที่ขึ้นต้นด้วย V อาจมาจากคำว่าแวมไพร์แต่สิ่งที่ทั้งคู่เนี่ยไม่เข้าใจก็คือแผ่นไฟเชียวที่เขียนเอาไว้ในตอนสุดท้ายของภาพวาดลวดลายนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ และไม่นานนักฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็ได้เดินเข้าห้องมาหาทั้งคู่เพื่อเล่าเรื่องอาการป่วยของคนไข้ที่วอร์ดรักษาฟรีให้ฟังและพวกเขาทั้ง3ก็ได้คิดกันว่าคนไข้เนี่ยไม่มีทางมีไข้ที่สูงในชั่วข้ามคืนได้เพราะยูริต้าเนี่ยแน่ใจว่าเมื่อคืนเนี่ยคนไข้แขนเย็นมาก และเพื่อนสนิทของยูริต้าเนี่ยครับก็เลยพูดขึ้นมาว่า ทำไมเราไม่เรียกแพทย์ทุกแผนกมาหารือเรื่องนี้กันไปเลยหัวหน้าจองเนี่ยก็ได้ตอบเธอกลับไปว่า ถ้าอีแจอุกปฏิเสธเนี่ยก็จบอยู่ดี และทันใดนั้นเองจีซังนะครับก็ได้เดินเข้ามาในห้องแล้วก็ยืนยันให้ทำแบบที่เพื่อนสนิทของยูริต้าบอกโดยที่เขานะครับจะเป็นคนออกหน้าแล้วก็ร่วมรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยทำให้หัวหน้าจองเนี่ยก็โอเคที่จะทำตามแผนนี้ และพอคุยกันเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับยูริต้าเนี่ยก็ได้เค้นถามเพื่อนสนิทของเธอถึงเรื่องงานวิจัยลับที่ทำกับหัวหน้าจองและก็ปิดเธอมานานพอยูริต้าเนี่ยไปเห็นคำว่าแวมไพร์ที่เพื่อนสนิทเนี่ยเขียนเอาไว้พอดีทำให้เพื่อนสนิทนะครับไม่มีทางเลือกต้องเล่างานวิจัยลับให้ยูริต้าฟังไปทั้งหมดทำให้ยูริต้าเนี่ยตกใจมากที่แวมไพร์เนี่ยมีอยู่จริงพอตั้งแต่ที่เธอได้เห็นอาการแปลกๆของจีซังเธอเนี่ยก็คิดมาตลอดว่าเขามีลักษณะใกล้เคียงกับแวมไพร์เพียงแต่เธอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อในความคิดของตัวเองก็เท่านั้นเองครับ และในระหว่างนั้นเองทั้งฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปหาคนไข้คู่สามีภรรยาเพื่อสั่งให้พวกเขาเนี่ยกลับบ้านไปตามนโยบายของโรงพยาบาลพอรักษายื้อชีวิตมานานมากพอแล้วแต่ฝ่ายจีซังเนี่ยก็เดินเข้ามาต่อว่าเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงและก็ออกคำสั่งเด็ดขาดว่าไม่ให้คนไข้เนี่ยกลับบ้านทำเอาคู่สามีภรรยาและก็ลูกสาวเนี่ยดีใจมากที่จีซังเนี่ยเข้ามาช่วยให้พวกเขาได้อยู่ในโรงพยาบาลต่อไป ต่อจากนั้นไม่นานนักฝ่ายหมอมินเนี่ยก็ได้เข้ามาหาจีซังก่อนจะพูดขึ้นมาว่าฉันขอให้คุณช่วยเรื่องยากๆสักเรื่องได้ไหมคะคุณเนี่ยช่วยเลี้ยงข้าวเย็นฉันสักมื้อได้ไหม พอพูดจบจีซังเนี่ยก็สงสัยหมอมินทันทีแต่ก็ยอมตอบตกลงกลับไปก่อนที่เสียงโทรศัพท์ของจีซังนะครับจะได้ดังขึ้นทำให้เขาเนี่ยรีบเดินไปยังวอร์ดรักษาฟรีเพื่อดูอาการของคนไข้ที่หูแว่วจำนวนมากขึ้นและพยาบาลเนี่ยก็เล่าอาการแปลกๆของคนไข้ให้จีซังฟังว่า ทุกๆคืนเนี่ยคนไข้จะออกมาบอกให้ปิดไฟทางเดินเพราะมันเนี่ยสว่างเกินไปจนพวกเขาเนี่ยนอนไม่หลับค่ะ แต่จู่ๆนะครับคนไข้รายหนึ่งที่อยู่ในห้องรับรองก็ได้จ้องมองจีซังแปลกๆพลางยิ้มไปด้วยทำเอาพยาบาลเนี่ยตกใจกันยกใหญ่จนจีซังเนี่ยหันไปมองแล้วก็ตกใจไปด้วยเช่นกัน และระหว่างนั้นเองซอฮเยลีเนี่ยก็บอกอีแจอุกถึงเรื่องที่คนไข้ในวอร์ดรักษาฟรีมีอาการหูอื้อแล้วก็ตอบสนองไวต่อแสงเร็วกว่าสถิติที่เคยทดลองเอาไว้ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยทีเดียวทำให้อีแจอุกเรียกให้ประธานนะครับมาดูผลลัพธ์ด้วยตัวเอง และเมื่อประธานนะครับได้มาดูผลลัพธ์แล้วอีแจอุกเนี่ยก็บอกประธานว่า สิ่งที่ท่านดูอยู่ก็คือเซลล์เนื้อเยื่อมะเร็งตับจากคนไข้ในวอร์ดรักษาฟรีหลังฉีดวัคซีนให้เซลล์มะเร็งตายเร็วกว่าการทำคีโม7เท่าครับ ซึ่งประธานนะครับก็ดีใจมากที่ได้ฟังข่าวดีแบบนี้ทำให้เขาเนี่ยกลับมาไว้เนื้อเชื่อใจอีแจอุกมากขึ้น และในขณะเดียวกันทางด้านของยูริต้าเองครับที่อาการป่วยของเธอในตอนนี้เนี่ยก็กลับแย่ลงแย่ลงเธอเนี่ยก็ได้กลับไปนอนพักที่บ้านแล้วและเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยก็ได้วานให้จีซังเอายาไปให้ยูริต้าที และเมื่อจีซังนะครับได้มาถึงบ้านของยูริต้ายูริต้าเนี่ยก็ไล่ให้จีซังกลับไปแต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมกลับก่อนจะถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้านของเธอแทนแล้วก็ช่วยดูแลเธอเป็นอย่างดีทำให้ยูริต้าเนี่ยตัดสินใจถามจีซังถึงเรื่องที่เธอเห็นเขาในร่างแวมไพร์ออกมา และระหว่างนั้นเองทางฝั่งของอีแจอุกนะครับก็ได้สั่งให้ลูกน้องชายชุดดำไปฆ่าหมอที่รองผอ.เนี่ยเคยจะให้ขายข้อมูลให้ทิ้งไปเพราะเขาเนี่ยล้ำเส้นเกินโดยที่ลูกน้องนะครับจับหมอคนนั้นโยนลงจากตึกให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุ ตัดกลับมาที่จีซังกับยูริต้าเขาเนี่ยยอมรับกับเธอถึงเรื่องที่ยูริต้าคิดมาตลอดคือสิ่งที่เขาเป็นอีกทั้งเขานะครับยังบอกเธอว่า ไอเด็กผู้ชายในตอนนั้นเนี่ยก็คือผมเอง และนั่นนะครับก็ทำให้ยูริต้าเนี่ยร้องไห้ออกมาเพราะเธอเนี่ยฝันมาตลอดว่าอยากจะเจอกับเด็กผู้ชายในตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งและในตอนนี้เนี่ยเขาก็มาอยู่ตรงหน้าเธอจนได้และยูริต้านะครับก็ได้ผล็อยหลับไปด้วยพิษไข้ทันที ต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมาฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาอย่างสดใสหายป่วยแล้วแต่เธอเนี่ยก็ตกใจที่เห็นจีซังเนี่ยนอนเฝ้าเธอถึงเช้าทำให้เธอเนี่ยถามจีซังถึงเรื่องเมื่อคืนครับเพื่อยืนยันว่าไม่ได้แค่ฝันไปอีกครั้งและจีซังเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมยูริต้าเนี่ยก็เลยจับใบหน้าของเขาเพื่อมองให้ชัดๆอีกครั้ง และต่อจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินทางไปโรงพยาบาลด้วยกันก่อนจะพบว่ามีการยกเลิกการอภิปรายในที่ประชุมนี่ก็คือแผนการที่พวกเขาเนี่ยเคยวางเอาไว้ว่าจะถามเรื่องทีมพัฒนายาตัวใหม่ก็ล้มเหลวไปตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยครับ และไม่นานนักฝ่ายจีซังเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์จากฮยอนอูที่โทรมาบอกเรื่องของหัวหน้าจองจีแททำให้จีซังเนี่ยรีบเข้าไปในห้องทำงานเพื่อดูสิ่งที่ฮยอนอูเนี่ยส่งมาให้เขาและก็ได้พบว่าหัวหน้าจองจีแทเนี่ยมีรูปอื่นอีกนอกจากรูปโครงกระดูกในสุสานลับและเขาเนี่ยก็มีรูปบันทึกการวิจัยเก็บเอาไว้ด้วยเพราะฮยอนอูเนี่ยแอบแฮกเข้าคอมของหัวหน้าจองจีแทไปอีกทั้งฮยอนอูเนี่ยยังสืบประวัติของหัวหน้าจองจีแทแล้วก็ได้รู้มาว่าดร.จองฮันซูที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อนั้นเป็นพ่อของหัวหน้าจองและก็ยังเป็นเพื่อนของพ่อแม่จีซังกับอีแจอุกอีกด้วย ก่อนที่ EP 9นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 10 กันเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยรองผอ.ที่รอคอยข่าวของแทมินจากบรรณาธิการอยู่จู่ๆเนี่ยประธานก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็โวยวายใส่เธอทันทีพอเขาเนี่ยรู้เรื่องที่รองผอ.จะแฉความลับของโรงพยาบาลแต่เขาเนี่ยก็ปิดปากบรรณาธิการเอาไว้ได้ทันทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันจนกระทั่งประธานเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็เตือนรองผอ.ไปว่าถ้ายังสร้างปัญหาอีกจะตัดขาดเธอจากแทมิน พอพูดจบประธานเนี่ยก็เดินออกจากห้องไปทิ้งให้รองผอ.ต้องเจ็บใจที่เธอเนี่ยทำงานให้กับเขาและแทมินมา 20 ปีแต่ประธานเนี่ยกลับเชื่อใจอีแจอุกที่รู้จักกันไม่นานมากกว่าเธอครับ และหลังจากที่ประธานเนี่ยออกจากห้องรองผอ.มาแล้วยูริต้าเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาคุยกับเขาถึงเรื่องระเบียบการใหม่ที่ออกมาทำให้ประธานเนี่ยก็พาลโมโหใส่เธอที่ทำตัวเหมือนรองผอ.ไม่มีผิดแต่แล้วจู่ๆยูริต้าเนี่ยก็สังเกตเห็นอาการป่วยจนมือสั่นของเขาเธอเนี่ยก็เลยถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยประธานขึ้นมาว่า ลุงเป็นอะไรไหม แต่ประธานเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรเธอกลับก่อนจะเดินหนีไปทันที ส่วนทางด้านของจีซังเขาเนี่ยไปหาหัวหน้าจองจีแทเพื่อถามเรื่องที่พ่อของหัวหน้าจองเนี่ยรู้จักพ่อแม่ของเขาและหัวหน้าจองเนี่ยก็บอกจีซังว่า พวกเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพ่อผมฝ่ายจีซังเนี่ยก็เลยขอดูบันทึกการวิจัยที่ทำร่วมกับพ่อแม่ของเขาจากหัวหน้าจองแต่หัวหน้าจองเนี่ยก็ลังเลไม่อยากให้จีซังดูจีซังเนี่ยก็เลยบอกหัวหน้าจองไปว่า ผมแค่ขอดูในฐานะผู้ช่วยงานวิจัยนี้เนี่ยจะเป็นชื่อของคุณคนเดียว แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นเองเพื่อนสนิทของยูริต้าเนี่ยก็ได้เข้ามาขัดจังหวะพวกเขาด้วยการบอกว่าพวกคุณยังไม่รู้ข่าวกันใช่ไหมหมออีจากแผนกโรคติดเชื้อตกลงมาจากลานจอดรถเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ ทำเอาจีซังกับหัวหน้าจองที่ได้ยินมองหน้ากันเสมือนรู้ว่ามันเนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุครับ และระหว่างนั้นเองทางฝั่งของพวกอีแจอุกก็ได้พาประธานไปดูคนไข้ที่เป็นอัมพาตจากระบบประสาทส่วนปลายที่มีอาการคล้ายคลึงกับประธานมากทำให้ประธานเนี่ยรู้สึกมีความหวังมากที่ได้เห็นคนไข้คนนี้ครับหลังจากที่ได้รับวัคซีนระยะที่2ไปก็สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติ และทางด้านของหัวหน้าจองจีแทเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเจาะเลือดคนไข้ที่วอร์ดรักษาฟรีโดยที่ไม่สนใจเสียงห้ามปรามของพยาบาลที่กลัวเขาจะโดนลงโทษเลยแม้แต่น้อยทำให้หัวหน้ารักษาความปลอดภัยที่เห็นหัวหน้าจองกำลังเจาะเลือดคนไข้ผ่านกล้องวงจรปิดก็รีบวิ่งไปห้ามไม่ให้หัวหน้าจองเนี่ยเอาเลือดจากวอร์ดรักษาฟรีทันทีแต่หัวหน้าจองเนี่ยก็ไม่สนใจและหน่วยรักษาความปลอดภัยก็เลยใช้กำลังข่มขู่หัวหน้าจองอย่างไม่ลดละ และในขณะนั้นเองจีซังที่เห็นเข้าพอดีเขาเนี่ยก็เข้ามาช่วยหัวหน้าจองเอาไว้แล้วก็สั่งให้หน่วยรักษาความปลอดภัยเนี่ยหลีกทางไป และไม่นานนักประธานกับอีแจอุกก็ได้เดินเข้ามาพอดีแล้วก็สั่งพวกเขาให้ส่งตัวอย่างเลือดให้หน่วยรักษาความปลอดภัยไปทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกจำต้องทำตามที่ประธานบอกแล้วฝ่ายซอฮเยลีก็เดินไปหาเพื่อนสนิทของยูริต้าเพื่อเอาหลอดตัวอย่างเลือดออกมาจากกระเป๋าเสื้อที่เธอเนี่ยแอบเอาไว้ ก่อนที่ประธานเนี่ยจะเรียกให้พวกเขาเนี่ยไปคุยกันในห้องทำงานต่อแต่ไม่ว่าพวกจีซังเนี่ยจะพูดยังไงกับประธานประธานเนี่ยก็ยังเข้าข้างอีแจอุกแล้วก็ไม่เปิดเผยการวิจัยออกมาอยู่ดีทำให้พวกจีซังเนี่ยต้องยอมแพ้แล้วก็ออกจากห้องไป และระหว่างนั้นเองรองผอ.เนี่ยก็คุยกับพยาบาลคนหนึ่งที่ทำงานในวอร์ดรักษาฟรีเธอเนี่ยคอยมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้รองผอ.ได้ฟังแลกกับค่าตอบแทนรองผอ.เนี่ยครับก็เลยบอกให้พยาบาลเนี่ยเอาตัวอย่างเลือดออกมาจากวอร์ดแต่พยาบาลเนี่ยก็ตอบรองผอ.ว่าการเจาะเลือดเนี่ยมันไม่ยากนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยมีกล้องติดอยู่ทุกที่และก่อนออกจากวอร์ดรักษาฟรีเราเนี่ยก็จะโดนตรวจค้นร่างกายด้วย ทำเอารองผอ.เนี่ยคิดหนักไปเลยทีเดียวครับ และหลังจากนั้นไม่นานหมอมินเนี่ยก็บอกจีซังกับยูริต้าถึงเรื่องที่ลูกสาวของคนไข้คู่สามีภรรยาขอร้องมาว่าอยากซ้อมเดินเข้าพิธีแต่งงานกับพ่อครับเพราะมันเนี่ยเป็นความฝันที่พ่อของเธออยากจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อได้เห็นวันที่เธอเนี่ยได้แต่งงานทำให้จีซังกับยูริต้ารับปากว่าจะช่วยในเรื่องนี้ และในขณะนั้นเองทางด้านของหัวหน้าอูที่เข้าไปตรวจคนไข้ที่วอร์ดรักษาฟรีก็สังเกตเห็นเส้นเลือดประหลาดที่ปรากฏขึ้นหลังคอของคนไข้เข้าทำให้เขาเนี่ยตกใจกับอาการประหลาดนี้มากเพราะจากผลตรวจบนชาร์ตของคนไข้ทุกอย่างเนี่ยก็ปกติดี และแล้วนะครับก็ถึงเวลาเลิกงานของจีซังกับยูริต้าจีซังเนี่ยก็ได้เข้าไปหาเธอที่ห้องพักเพื่อชวนกินข้าวเย็นด้วยกันซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบตกลงและทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยกันอย่างสนิทสนมระหว่างที่กินข้าวไปด้วยครับและยูริต้าเนี่ยก็ถามจีซังขึ้นมาว่า คุณเป็นแวมไพร์แล้วกินอาหารอะไรหรอถ้าไม่ใช่เลือดอะ ฝ่ายจีซังเนี่ยก็ตอบเธอกลับไปว่าก็กินปกติเนี่ยละแค่มันไม่รู้รสทำให้ยูริต้าเนี่ยครับขำออกมาแล้วก็เยาะเย้ยจีซังที่ไม่รู้รสชาติของอาหารอร่อยมากมายบนโลกใบนี้ ต่อจากนั้นนะครับเมื่อทั้งคู่เนี่ยแยกย้ายกันกลับบ้านไปแล้วขณะที่ยูริต้าเนี่ยก้าวขาออกจากรถเธอเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครเนี่ยตามสะกดรอยอยู่เธอนะครับก็เลยรีบเดินเข้าบ้านไปจริงๆแล้วคนที่สะกดรอยตามเธอก็คือชายชุดดำลูกน้องของอีแจอุกนั่นเองพออีแจอุกนะครับสงสัยว่ายูริต้าจะรู้เรื่องแวมไพร์นี้เข้าแล้ว ส่วนทางด้านของจีซังเมื่อเขาเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วเขาก็อัปเดตเรื่องของหัวหน้าจองจีแทกับอีแจอุกให้ฮยอนอูได้ฟังและจีซังเนี่ยก็นึกสงสัยเรื่องที่อีแจอุกเนี่ยเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ขึ้นมาแต่ในตอนที่อีแจอุกเล่ามันเนี่ยไม่มีชื่อของผู้ร่วมวิจัยเข้ามาเกี่ยวด้วยเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยครับรู้ว่าอีแจอุกเนี่ยกำลังโกหกอยู่อีกทั้งฮยอนอูก็ยังบอกจีซังว่า บางทีพ่อของหัวหน้าจองอาจเจอสุสานแล้วก็เก็บตัวอย่างสร้างไวรัส VBT01 ขึ้นมาก็ได้เราเนี่ยต้องได้เห็นบันทึกและก็ได้เห็นทุกอย่างที่หัวหน้าจองเห็นครับพี่ และในขณะนั้นเองหัวหน้าจองเนี่ยก็กำลังนั่งมองรูปถ่ายที่พ่อของเขาเนี่ยถ่ายกับพ่อแม่ของจีซังแล้วก็คิดว่าจีซังเนี่ยอาจจะรู้อะไรมากกว่าที่เขารู้ก็ได้ และภาพเนี่ยครับก็จะตัดกลับมาที่จีซังอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ยืนมองรูปถ่ายของพ่อที่เขาเนี่ยไม่เคยได้เห็นหน้ามาก่อนอย่างคิดถึงเพราะพ่อของเขาเนี่ยจากไปตั้งแต่เขายังเป็นทารกครับและจีซังเนี่ยก็ได้เปิดดูวิดีโอที่แม่ของเขาทิ้งไว้ก่อนตายขึ้นมาแล้วก็พลางนึกสงสัยถึงคำพูดของแม่ที่พูดขึ้นมาว่า พวกเขาเนี่ยจะใช้ไวรัสในทางที่ไม่ดีพวกแม่เนี่ยก็เลยไม่เห็นด้วยแล้วก็ต้องหลบซ่อนกันแบบนี้ และในรุ่งเช้าวันต่อมาฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็ได้ไปตรวจอีนาจองแล้วก็ได้รู้ว่าเด็กน้อยเนี่ยชอบโยนยาทิ้งทำให้พยาบาลเนี่ยครับต้องให้ยาเธอเนี่ยผ่านสายน้ำเกลือ และไม่นานนักจีซังเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในห้องก่อนจะถามอีนาจองว่า จะโยนยาทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะจะทำอีกไหมเนี่ยและอีนาจองนะครับก็ได้ตอบจีซังกลับไปอย่างสุภาพว่าไม่ทำแล้วค่ะ ทำให้ยูริต้าเนี่ยครับขำที่อีนาจองเนี่ยกลัวจีซังจนพูดดีด้วยแบบนี้แต่จริงๆแล้วอีนาจองเนี่ยตอบจีซังดีเป็นเพราะว่าเขาหล่อแค่นั้นเองครับ และหลังจากที่คุยกับอีนาจองเสร็จยูริต้ากับจีซังเนี่ยก็ได้ไปหาลูกสาวของคนไข้คู่สามีภรรยาต่อเพื่อเอาชุดสีสวยให้เด็กเป็นของขวัญแล้วก็จัดพิธีซ้อมงานแต่งให้กับครอบครัวคนไข้อย่างที่ลูกสาวของคนไข้เนี่ยขอร้องเอาไว้ครับ และแล้วเนี่ยจีซังก็เป็นเจ้าบ่าวสมมุติให้กับเด็กสาวก่อนที่คนไข้เนี่ยจะได้พาลูกสาวที่น่ารักเดินเข้าพิธีเหมือนที่คนไข้ฝันเอาไว้ทุกคืนว่าจะได้เห็นภาพนี้มาตลอดทำให้ครอบครัวคนไข้พ่อแม่และลูกเนี่ยสวมกอดกันแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยครับ แต่แล้วจู่ๆพ่อของเด็กสาวเนี่ยก็หมดสติล้มลงไปทันทีทำให้จีซังกับหมอคนอื่นๆต้องรีบพาคนไข้เข้าห้อง ICU อย่างรวดเร็วและจีซังกับยูริต้าก็รู้ดีว่าพ่อของเด็กสาวใกล้จะจากไปแล้วแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่อาจทำอะไรได้อีกต่อไปด้วยเช่นกัน และต่อจากนั้นไม่นานนักจีซังเนี่ยก็ได้ไปตรวจแม่ชีซิลเวียต่อก่อนจะบอกเธอขึ้นมาว่า ผมอ่านบทความทั้งหมดของคุณแล้วคุณเนี่ยได้ช่วยเหลือผู้คนกว่าแสนคนถ้าคุณมีชีวิตเท่ากับอายุของคุณตอนนี้คุณเนี่ยก็คงช่วยเหลือผู้คนได้เท่ากับที่คุณทำมา และฝ่ายแม่ชีซิลเวียก็ได้ตอบจีซังกลับไปว่า ขอบคุณนะแต่พระเจ้าเนี่ยก็คงไม่ยอมหรอก จีซังนะครับก็เลยบอกเธอกลับไปว่าถ้าหากว่าทำได้แหละครับ และในระหว่างนั้นเองรองผอ.เนี่ยก็กำลังบอกหัวหน้าจองจีแทถึงเรื่องที่เธอเนี่ยจะเป็นคนจัดการเอาตัวอย่างเลือดจากวอร์ดรักษาฟรีมาให้ได้ด้วยตัวเองครับ และนั่นนะครับก็ทำให้หลังจากนั้นรองผอ.เนี่ยก็เลยบอกให้พยาบาลที่เคยคุยกันไว้ไปเจาะเลือดของคนไข้ในวอร์ดรักษาฟรีมาให้เธอและเธอเนี่ยจะเป็นคนเอาเลือดออกมาจากวอร์ดด้วยตัวเอง ส่วนทางด้านของจีซังในตอนนี้เนี่ยอีแจอุกก็ได้เดินเข้ามาคุยกับเขาถึงเรื่องของคนไข้คู่สามีภรรยานั้นว่า คุณเนี่ยคงจะเจ็บปวดมากที่ต้องเห็นพวกเขาเนี่ยจากไปทั้งๆที่พวกเราสามารถรักษาเขาได้แต่หลังจากนี้เราเนี่ยก็คงไม่ต้องเจ็บปวดแล้ว พอพูดจบอีแจอุกเนี่ยก็ได้เดินจากไปทันที และไม่นานนักหมอมินนะครับก็ได้มาบอกจีซังถึงเรื่องที่คนไข้ที่เป็นสามีถูกพาตัวไปรักษาในวอร์ดรักษาฟรีแล้วทำให้เขาเนี่ยรีบเดินไปดูคนไข้ในทันทีแต่นั่นเนี่ยก็ไม่ทันครับเพราะเขาเนี่ยได้เห็นขณะที่ซอฮเยลีฉีดเซรุ่มลงในถุงน้ำเกลือของคนไข้ไปแล้ว และหลังจากนั้นจีซังเนี่ยก็เลยไปคุยกับภรรยาของคนไข้ว่า ผมเป็นเจ้าของไข้ทำไมไม่บอกผมภรรยาของคนไข้เนี่ยก็เลยตอบเขากลับไปว่าฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการฉันรู้ว่าที่นี่ทดลองยาตัวใหม่แต่ฉันเซ็นเอกสารยินยอมไปแล้วเขาเนี่ยเริ่มให้ยาไปแล้วขอร้องละอย่ามายุ่งกับเราเลย และนั่นนะครับก็ทำให้จีซังโมโหมากจนมุ่งหน้าไปหาอีแจอุกในทันทีโดยที่ยูริต้าเองก็ไม่กล้าลังเขาเอาไว้ครับ และเมื่อจีซังนะครับได้ไปเจอเข้ากับอีแจอุกเขาเนี่ยก็รีบเปลี่ยนร่างเป็นแวมไพร์ก่อนจะเข้าทำร้ายอีแจอุกด้วยความโมโหในทันทีก่อนที่ EP 10นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Blood ใน EP ที่ 9 และ 10 ในที่สุดในยูริต้าก็ได้รู้ว่าจีซังเป็นเด็กผู้ชายในตอนนั้นสักทีและความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็แอบหวานละมุนขึ้นมาเลยเพราะต่างคนเนี่ยก็ต่างมีใจให้กันแต่ยังไม่ทันได้ละมุนไปสักเท่าไหร่อีแจอุกเนี่ยก็ทำให้จีซังโกรธซะแล้วแต่มันก็น่าโกรธอยู่นะครับจะทำให้คนไข้คู่สามีภรรยาที่น่ารักมันกลายเป็นแวมไพร์ที่ทรมานแบบเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเลยและท้ายที่สุดแล้วจีซังเนี่ยจะสู้ชนะอีแจอุกได้ไหมและอีแจอุกเนี่ยจะทำยังไงต่อไปในเมื่อจีซังประกาศศึกเป็นศัตรูชัดเจนแบบนี้ และรองผอ.จะเอาตัวอย่างเลือดออกมาจากวอร์ดรักษาฟรีได้จริงๆไหมทั้งที่มีหน่วยรักษาความปลอดภัยตรวจเข้มสักขนาดนั้นถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวกันต่อได้ใน EP ถัดไปเลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่มเพจ Facebook กันแล้วครับแต่เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผม spoil หรือซีรีส์เรื่องไหนก็ได้ครับก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วให้ iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ